คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel มาแล้วนะครับสดๆร้อนๆเลขจ้าวพายุงวด 16 กรกฎาคม 2563 เราไปดูกันนะครับว่าเจ้าพายุจะให้เลขอะไรมากันบ้างนะครับบอกว่าสดๆร้อนๆกันเลยนะครับเจ้าพายุก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่ให้ความโดดเด่นเกี่ยวกับตัวเลขมาโดยตลอดนะครับมีโชคมีชัยกันโดยตลอดนะครับกับเจ้าพายุนะครับหรือว่าคุณวุฒินันท์สอนศรีล่าสุดนะครับเจ้าพายุหรือว่าคุณวุฒินันท์สอนศรีได้โพสต์ภาพ พร้อมทั้งระบุข้อความว่าแค่เริ่มต้น 6 ใบซะก่อนนะครับบอกว่าแค่เริ่มต้น 6 ใบซะก่อนก็คงจะเป็นลอตเตอรี่นะครับถือลอตเตอรี่แบบนี้ไว้นะครับบอกว่าแค่เริ่มต้น 6 ใบซะก่อนนะครับจะมีเลขอะไรกันครับเราไปดูกันครับ คุณวุฒินันท์สอนศรีหรือว่าเจ้าพายุก็โชว์ลอตเตอรี่ให้ดูนะครับถ่ายกล้องหน้ากลับนะครับเราไปชมกันชัดๆนะครับว่าเลขจ้าวพายุหรือว่าของคุณวุฒินันท์สอนศรี6 ใบซะก่อนนี่นะครับมีเลขอะไรกันนะครับเต็มๆเลยครับนี่ครับเลขจ้าวพายุบอกว่า6 ใบสากลนะครับ 16 กรกฎาคม 2563 เป็นลอตเตอรี่นะครับหมายเลข 503 505 ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ 503 505 นะครับเป็นเลขของเจ้าพายุนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่ให้โชคให้ชัยมาโดยตลอดนะครับเลข 505 ครับเป็นเลขสวยเลยทีเดียวนะครับนี่ครับแอบชอบอยู่นะครับ 505 5005 นี่นะครับท่านผู้ชมก็จัดไปได้นะครับเป็นเลขที่ชอบเลขที่ใช่เลขในใจของท่านผู้ชมก็จัดได้เลยนะครับ505 05 50 นี่นะครับแอดก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับที่นำเลขเด็ดเลขดังมาฝากท่านผู้ชมเผื่อเราจะมีโชคมีชัยร่วมกันนะครับก็ขอขอบคุณที่มาจากคุณวุฒินันท์สอนศรีมากๆนะครับที่นำเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมและก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express มากๆนะครับท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขคุณวุฒินันท์สอนศรีหรือว่าเจ้าพายุนะครับเป็นเลขท้าย 5005 สวยมากทีเดียวนะครับทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ